นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมาจากร้าน wowpony นะคะ หรือว่าร้านของพี่ฝนนั่นเอง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกจะเป็นนี่เลยนะคะ งัดคิตตี้ค่ะ เป็นสีเหลืองรูปหัวใจนะ โบเป็นสีชมพูสดมาก สวยมากเลยอะ ชอบนะคะ แล้วก็เป็นแท็กด้านหลัง ก็จะเป็นลายเส้นนะคะ เราจะรีวิวอีกทีนึง ลายเส้นเป็น สองพันสิบหก นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Tofu of Tofu นะคะ เป็นเต้าหู้ เป็นสีเขียวมิ้นท์ อันนี้เราขอรีวิวในคลิปนี้เลยละกันนะคะ Tofu of Tofu นะ เนี่ยค่ะ สนใจติดต่อ นี่เลย นุ่มสโลว์มาก เป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ มีหลายสีมากเลยนะ แต่ว่าเราชอบสีเนี้ย เนื้อเขานิ่มนะคะ กลิ่น กลิ่นเป็นกลิ่นเต้าหู้เลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปเราซื้อเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นเนี่ยค่ะ ครีมพับหน้าฟักทองนะ แบบเนี้ยครีมพับ ครีมพับค่ะ ครีมพับฟักทอง มีลายเส้นนะ เดี๋ยวเรามือขึ้นก่อน มันสโลว์มากเลยนะคะ ตัวนี้เน้นนะ เนี่ยด้านหลัง ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูลายเส้นเลยแล้วกัน ด้านล่างค่ะ เราจะทำคลิปรีวิวทุกชิ้นอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นแซมมี่นะ นี่ค่ะแซมมี่ ปอเชนสีส้มนะ เดี๋ยวไปดูชิ้นปอเชนสีส้มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นนี้นะคะจะเป็นเนี่ยเลยค่ะ เป็นตัวโดนัทรูปนี้นะ ด้านหลังมีจ๊ะเอ๋ แล้วก็มีลายเส้นนะคะ มีอยู่หลายสีเลยนะ แต่เราเลือกมาเป็นสีนี้นะคะ สีสดดี ก็น่ารักด้วย นี่ นะคะจะเป็นแท็กค่ะ ด้านหลังแท็กนะคะ เป็นปอเช่แล้วก็มีปักกี้ด้วย เดี๋ยวไปชิ้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย โคน โคนปอมๆนะ เป็นโคนปอมปอมปูลินค่ะ มีหลายสีแต่เริ่มแค่สีเดียวนะ นี่ค่ะ เป็นอันนี้นะคะ ด้านหลัง โอเค ก็เดี๋ยวไปดูชิ้นต่ออย่าลืมบอกมีปอเชนสีทองนะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ของ Cafe ดี เอ็น นะ นุ่ม slow มากค่ะ เป็นเบอร์เกอร์ เน้นนะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านพี่ฝนนะ เบอร์เกอร์ค่ะ เบอร์เกอร์อันนี้นุ่ม slow มาก เราจะทำคลิปรีวิวอีกทีนึงนะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ อืม ก็จะ เราก็จะทำคลิปรีวิวทุกชิ้นเลยนะ แต่ว่าไอ้พวกชิ้นเล็กๆอาจจะจับมาอยู่ในคลิปเดียวกันนะ ชอบมากชิ้นนี้ มีไส้นะคะ ไส้ต่างๆหลายสีเลย อ่าเราบีบเพลินให้ดูบนลายเส้นค่ะ ด้านหลังก็เป็นแบบ รายละเอียดดีมาก นี่อันนี้จะเป็นลายเส้นแท็กคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังแท็กนะ โอเค